ก่อนบังคิดนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือกดซุปเปอร์แต่งให้แน่เด้อทุกคนสวัสดีสบ,บายดีน้องเพร่พนอ้องเบอตุกูทุกคนยินดีตอนหับเขาสู่สองเบาโต้าเพื่อนเน้อพี่นอ้องมันนี้ก็เปิดคลิปอยู่เพื่อนเบาบิก๊กตอนแรกต่อจากอีพีไปเพื่อนน้องชายเพื่อนเนบาทำหน่อยบานหน้ามันนี่เบาโตก็มาเห็ดกินเห็ดอยากคือเกาทุกคน ได็ดซ้ำเมนูเด็ดอือหนึ่งแมนน่ะทอดปลาสมพี่น้องด็ะกะสองแมนน่ะแกงปงลาแห้งเด็กะสามนี่แม่นทอดกบกระเทียมว้ายมีแต่แนวแซ่บๆเนาะจัดเมนูเพราะว่าบอบิคไปครับบอตูอยู่เพื่อนเด็ะกะออกไปต,ล,ะตะลาดตลาดเนาะในคลิปบอวิคแหละทุกคนเลยแต่บอตูแม่นมีจะมาถ่ายการเห็ดกินเห็ดอยากไอ้ทุกคนเบิ่งน้ำกันเนาะแต่ว่าเมนูเด็ดๆนี่แมนน่ะ แกงปลาแหงกับถอดกบกระเทียมเนาะทุกคนเนาะวอร์สไลท์ฮาวเาบร์ดิสูเฮกินคือแกงปลาแหงกับแม่นะใส่ใบบักยุ่มนี่บอลโตให้เบิ่งนี่ใบบักยุ่มทุกคนบูฮัว่าทางประเทศไทยเอื่นคือกั้นโบเนาะแต่ละเขตแต่ละภาคแต่ละประเทศก็สิ่บอกคือกันแหละแต่ว่าอยู่ทางบานทบอลโตอื่นใบบักยุ่ม บางคนเข้ามาเอาไปใส่ห่อสมทุกคนเช่นเนาะห่อสมมูนะนี่แต่ว่าเมนูสัมอิดนิเมนบัโต้เจ้าเดิมจากเพชรถอดผสมนี่ผสมก่นอนถือนไ,ไปนี่นขขเขาเขาแค่ไหนผสมเนาอเด็กกามี่อเออกบเออที่กบไอ้เจ้าเอาใส่ขี้ออกเลยน,ะน,นี่จะน้อจึหนึ่งกระดาษบางอย่างหรอมันมาเลย กบกบนี่แม่นโลขีด1 0 0 0 0นกีบบ่ได้นี่เอ้าข้าวโลกนางเออข้าวโลกนงนี่บ่ได้เอาเดี๋ยวมัเอาขี้ออกนี่ไปขี้บ่ทันออกเดี๋ยวซอยกันเนาะไปไอ้เจียกบเป็นกบหน่อยทุกคนกบหน้าที่เขาเจ้าใส่เบ็ดยานี่บ่โตว่าสิเฮ็ดคอนเทนต์อ่าไปใส่เบ็ดกบอยู่อื้อบ่โตยังรอหาเบ็ดยังสั่งบางทีสิสั่งเขาเฮ็ดเอาเนาะเบ็ดแล้วก็ใ่มักๆอยู่ลังบ้านบ่ิกพอได้กินนะ ไหนครับมันมีหวยอยู่นี่บอโตเห็นเห็นเนนเนห็นแก้วมันนะบอโตสิบเอเอาเบสไปใส่ปลาเนี่ยไหวก็ใส่กบเนี่ยนาะถ้าฝากทุกคนเบิง่งติดตามน่วกันแต่ว่าตอนนี้ห่อเฮ็ดกินเห็ดอยากก่อนซะนี่เริ่มจากเมนูผสมเลยทอดผสมนี่บอโตเอือบใส่แป้งนดวดเลยพี่น้องใส่แป้งนวดนึงพอมันจะออกไปตัดเค็มนะ ไปตัวนี้แม่น,น้ำมันหมูหรือโมแมนน้ำมันพื้นรู้ป้ะน้ำมันหมูกับน้ำมันพื้นจะต่างกันคือน้ำมันหมูก็มาจากซับเนาะน้ำมันพื้นก็มาจากธรรมชาติหรือว่าใช่ปะกบปามบ่แม,ม่นบ่ตุนปามบ่ประมาณนี้แหละบอตูกับบูหุคักเนาะหรือว,ว่ามาจากเท่ากอะไรเรนหนึ่งถอดผสมครับเดี๋ยวให้จะใส่ขี้มันออก พอจะถอดกลบกระเทียมีก็แกงควาแห้งให้เสร็จทุกคนเบิงแซ็ตแล้มีเหือเดือดเดือดเนาะนี่เดือดเดนอดเนาะเดือดเดือดเลยเนี่ยป่าเรืองตุกๆนั่นเองมาโตจะเอากระเทียมลง เดี๋ยวบริลุ่งเบิร์ดเดิฟพี่น้องปรโตจะแดงไปใส่ถอดกุ้กระเทียมน้ำจะริกแห้งเนาะบางคนนี่นี้ยนั่งหนาลายบางคนอ่าเข้ามาบางคนเข้ามาใส่ไข่แล้วพี่น้องเดี๋ยโประตูก็มาสักการขวารใส่ไข่เรียกว่าถอดใส่ไข่นะผสมเนี่ยแค่อเดี๋ยวประตูที่จะใส่ไข่น้ำนะทุกคนคองกินกิ่นก็คู่มากเอาไว้ ปลอดตายพี่น้องปลอดตายไปเหยียบบอทหน่อยก็โอ้ยไปเบิ่งนขดหนักม้วนม้อนมานาเฮ็ดอีพีขดหนักแค่มันนี่เฮ็ดกินก่อนพี่น้องเลยโมเดะใช้นี่ที่งานมากเนาะเขาชื่อพวกอ่าหนกไส้จักรีใช่แหละที่งานจักรีคนมาคนจริงเราจะเป็นเบาลจอนเบาลสิเนาะแมนเลอดจัมปา จะได้กบเนาะโอเคบ ừ, ่อมกบเนาะมาหายให้เบิรงไ้เนาะอย่างจิ๊ดเดือดมาพี่น้องเลยถอดกบกระเทียมบโตถอดแล้วแล้วผสมนืมหาตาผสม <c ười> น่า,ากินมากเลยบโตใส่น้ำมันบรายดือ้อเนี่นเลยเออใช่เลยเ ทางกับขาง,งอนาะเห็ดน้ำหวานนี่นะทุกคนตอนนี้บ่าตัวกระเห็ดหองกินแล้วไปแล้วย่างเต็นหนึ่งเขาเพราะว่าเขาพุ่มไม้นะปกติเขาจะหนึ่งเขาก่อนนี่ถอดกบกระเทียมพี่น้องนี่หน้าตาน่ากินบ่ถอดกบกระเทียม ทานอย่า็นั้นสมาสมปาสมนบ่บอกกระกกถอบางปงหรอะพอย่างนี้น้ำเขาเนาะทานี่กระตุ้นน้ำตาลอางมันหอนเลยอใส่ด้วยหมดบุอย่างียับไม่ใชเปื่อยนะเปอเปนาะำว้านแต่งจริงทุกคนโขอยังไง Hả? Khổ rồi, này. Nơi Nơi rồi. Đó, yếu. Nó có Đi tìm qua trên Cua tát sẵn đi này Nói đi này Nói rồi vừa cá nó ngay hẳn đứa rồi Có bị gì? hẳn đi qua Nó đòi qua hòa Anh có bị tìm sẵn? Cái thịt em như vô phộ Có ừ. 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 Ừ, chỉ biết hòa <laughs> <laughs> ไปเขาปาแล้วกหมอเขาปาเทาเลยนะเครื่องนึงอะไรเอาออกดกันดีๆรงบานแต่จริงทุกคนมันมันเปลือยนะก่อนมันต้องต้มก่อนมันอันปูใมันเปลือยมมีสูตรนี่หรอกตำา่ามันใชเปลือยจมเนแต่มึงอยลป่ะเวมาแขงบซุกโอ้ยหน่วยแน่ไงหุนูเดือเอาตัวญงหน่วยเยเขาแถมันื้นหน่อยไงเ่มันซุก หน้นบ้านทุกคนนบ้านอ่ามาแต่งเนาะอยู่เล่าเออหมาหมาแต่งจริงหมาแต่งจริงทุกคนบูบ้างเขตเอิญเพื่อกันบอเนาะเพราะว่าอยู่ทางอ่ะปากเซ่ที่ว่าจะประซักหรือว่าทางเมืองปากซองสละวันอย่างนี้ตามบอตูหูนะแมนจะเอิญหมาแต่งจริงเพราะว่าเขตผ่านอื่นเอิญหมาแต่งยังเนาะ แต่งดงบ่ได <aha? S 1> well ้ว่าแต่งไฮบ่จังซี่นะบ่ตัวกับบ่หูคักเนาะดีกว่าอยู่ทางประเทศไทยเนาะคอมเมนต์นี่นํากันเด้อพี่น้องคอมเมนต์นี่นํากันว่าเอิ้อมาแต่งยังแล้วก็สิว่าจะได้แต่งดงบ่ได้แต่งไฮย่างต่างๆเนาะบ่ตัวกับบ่หูคักเอาความหูนําทุกคนนะครับในนเนอ่ะทุกคนถามไปเบิ่งตอนเฮางนางกินข้าวกินหนาวนํากันซะเพราะว่ายังบ่โตยังหนึ่งเข่าอยู่ เขาสุกแดดจึงไปนนางกินกับเขาเขาทิ้งงานตอดกบนี่ยนี่เป็นซองไม้หนุ่ยเนี่เพราะว่าแกงไปแหง้งบ,บ่อยกว่าเห็ดมืออื่นเอาซะพบว่าล่ะเพราะว่าทางเดือนเมื่อแล้วปฝาเพิ่นแล้วพี่น้องแล้วแล้วมานางกินเขาน้ำกันมันข้าวเคลียกุ๊บกระเทียม ามากินกบเใมว่กินกบอ่ะโวยเมนูสองอย่างเนาะกันเดี๋ยวเพีงทำซีเลยมือเทื่นเมนูถั่วเดียวแกงเห็ดเป็นอ้ายๆกันเอาลงก่อนไปแม่ิกบ กินดียแลวไปกูยานมาแม่าเดกทนได้กินขากินหนักนอกัมข้าวมันบบิจอจิเอ๊บ่านอื่นพวกไปกินเลยนอกจากอดทอดขากเลยกอกินเลยมึงไปกินอยู่กี่ร้อยแอนาจริงไปดูมันขยันเบขยันเลยขยันมาเลยกบหน่อย

นี่ฮะแบบนู้กสิงไก่อะจานน่อยเหัะชิมดีพ่แอแม่ก็มานุ้กชิงอืมนุูกหาเดี๋ยวมันเคยบะบม่เคยบกการกินอืมยา<ะ>อ้ามาตาทัวมันพิดมันกระบาบดแอืออาจารย์เขาก็มีเป่าเป็นยังเป่าอ๋อ <laughs> nha piece ở đây. Một là người. Hoi, mọi người. Hoi, Có người. Mười lăm ngày, mười lăm ngày. Give me mười lăm ngày. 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 Mười lăm ngon hết dạng từ cột nợ ngon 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 tiền Chín thành ừ

เอาไปใส่ยาดากินน้งกีนน้ำบูเบอมันทำบูเนะมันเลยบ่กินเขาอ้าวมันหนาบูลเนาะมันาบูลหนาบูลโขบางเดนะกินเขาใบ่เขบอืมกินมาจากกบกินมาจบกดมันมันอืข้าวอ่ยมัน แช่เน <mile> ี <derived> ่ยสีนั้นลายอยู่ไหนคะโอ้ยสีนันวะจะตุยสีนันวะข้ากัแช่เลยม้งเะแ่ก็โกละกนกโก่นกคือสีนกไงแน้ำตัว่าทีมมันเ็จะุ้มมุยละเกาจินแต่ขั้นข้าวเปนหน่อยแม่เห็ดเินมดอกหนัง ตุดาดีตาครับสามขับทีกอไรไปดองเราเดี๋ยวดองรับดอืดองเรากำลังใส่พวกซ้ำมึงพวกนั่บลนาะติั่งมาแล้วผิดนั่งยเหนแล้วบดเลยได้แบเบดเลยกวดไอกินมาเบิดอืมเนาน้าหนึ่งนี่ตะนี่จะพอไอคิดไปกินน้ออืมยจวนเนาะอระแต่สามตสี่แบเบดนมเลยเคิดมันเลียนอยู่ในนังม แต่บวเออยีนี่เหลามันมีดองบัวห่าอยู่แต่บมไปยังบัวหัวกินปกติแต่เคั่าดไปดองสีไปเนี่มันมกันเอองุดหงนมันหนาจะปนกันมันมาการดขนพอตายเราไปดองเหลาเพราะว่ากินอะบหานี่ยยอมผิดนี่แหลอกนเราก็ลองเบิดอะลองก็ตวอาปากเลยเอาผิด่นี่ปากมันน มึงจจอเหมึงมาเขาลองยังจ้ะมไปเข่าทางเส้นเลือดนี่ปลากะปุกขึ้นไหนบ้านหา่บ้านตอเปบิรเลยลอกนเลก็เพีตอเตมต่อเติมต่อตมต่อเติ หองนองหนันี่กับกูนี่ับอูกนี่บัดนาเอาเปนปตาผูกลาอายุปลาอะไรที่ไรางูกลายะดำดำอืมเสีตาแดงเป็นแดงได้กับูกลาอยาที่ิ่ิ่งนโอ้มันกินกบเลยดอกนังเกบเหรวะสีเหลืองเป็นเหลืองแบบสีถ้าเป็นตอนตอนยกองใหม่ในตา้เดียวเลย ก uhh ินบองูสิงครับดูน้ำเือเบื่อาดเกิดแล้วบกินงอหน้ำอไ่อ้ดเด็กเด็ี่เด็กจงจเนี่้ยก็มาได้นกอกกดีงีม่นยกบกบ ากเ่ยอ่ตสันหลังมันสันหลังของศาสต์อีสอิ่นิ๊อยู่กับป่าเนาะบมามาขนาดได้กบเลเรากินกบเรามากินกบเห็ดต้มกบนั่นนี่แบบนี้กินกุมาเก็บเืองไปล่างถัวเนี่ยเห็นหัวกบก็อยู่กบนึ่งกุบลัเลย เดี๋ินไปหมักนะเห็นเข้ามาจิ๋วกินหัวกบนี่เห็นซื่อกระดูกหัวกรบกระดูกกบนี่ยนะว่ามีแต่ตะเกียบก่อนจริงๆไดมีอีนีู่ตะกี้ใครยังไม่ได้กินประลูกหน้ามันไปยู่ปากซองอะไรข้าวผ่ากินกินเลยมาเลยกรปลุกแห่งแสบมันเป็นอะไรตอนนี้บอกเคยกินปลาคอ ก็เกินสักเป็ดน ok uh huh. ี่อ่าเคือเนาหรนาคเท่างทางนั่งหมกินปาอหมูกินปาคอวาจอยมูข่ก็พวกกินกบมันะในกูบุฟ่ากินแตนเือกลับไปพุกอร่อยผมกิายไดแต่ว่ากินแบทุกคนนะ